สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้เช้าวันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วกับไลฟ์สดนะคะ ในเปิดไพ่ random ในหัวข้อ ไพ่ต้องการบอกอะไรเรานะคะ ไพ่ต้องการบอกอะไรกับเราบ้างคะ มีไพ่5ถ้วยออกมา5ถ้วยแปลว่า ความสูญเสียนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ความสูญเสียที่มากที่สุดนะคะ ไม่ใช่ภาวะที่สูญเสียโดยไม่มีอะไรเลย มีไพ่5ถ้วยเกิดขึ้น แล้วก็มีไพ่2ถ้วยนะคะ เราต้องมาดู สิ่งที่มาเพิ่มเติมนะคะ ขยายความเพิ่มเติม5ถ้วยแปลว่าความเสียใจ7ถ้วยอ้าวแปลว่าเส้นทางที่จะขยายความสุขให้กับคุณ บางครั้งบางที คุณอาจจะผ่านช่วงชีวิตที่ไม่ได้สมหวัง หรือว่ามีความเสียใจบางอย่างเกิดขึ้น เพื่อที่จะขยายความสุขที่มากกว่าเดิมให้กับคุณ ภายใน6เดือนนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว เส้นทางที่ขยายความสุขยิ่งกว่านะคะ แล้วก็สี่ไม้เท้าเฉลิมฉลอง ความสิริมงคลกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะไพ่ต้องการบอกอะไรกับคุณก็คือบอกเล่าเรื่องราวอดีตนะคะ อดีตนะคะ อดีตที่บอกว่าถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้สมหวังกับเรื่องอะไร ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่สมหวังนะคะ คุณจะสมหวัง แต่ถ้าหากคุณสมหวังตั้งแต่ในช่วงที่ผ่านมา มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้รับอันอื่นๆด้วยอะนะคะ หมายถึงความปรารถนาของคุณจะถูกเติมเต็มได้รวดเร็ว ถ้าอดีตนั้นคุณปรารถนาที่จะกินมะม่วง และมันยังไม่สุกงอมมันก็จะเปรี้ยว แต่ถ้าคุณรอ อีกนิดนึงให้ทุกสิ่งทุกอย่างเติบโต ให้สถานการณ์ทุกอย่างเคลื่อนผ่านไป มันมีเรื่องราวหลักเขตและผลอะไรมากมายที่ถ้าหากคุณได้รับหลังจากที่ ผ่านมานะคะ ระยะเวลาที่ผ่านมาแล้วคุณรอ คุณจะได้สิ่งที่คุ้มค่ากับการรอคอย worth waiting for นะคะสี่ไม้เท้า สิ่งที่คุณเคยรู้สึกว่าคุณสูญเสียไปแท้ที่จริงแล้ว สิ่งเหล่านั้นไม่เคยสูญเสียไป คุณไม่ได้ผิดหวังอย่างแท้จริง แต่คุณจะได้รับเมื่อทุกอย่างสุกงอมอะไรแบบนี้นะคะสี่ไม้เท้าเนี่ยการสู่ขวัญ การถูกรับขวัญ การถูกเรียกขวัญคืนกลับ แล้วถูกชดเชยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์และโชคชะตาเบื้องบนก็จะส่งเสริมนะคะ และ เป็นภาวะของการบวกเพิ่มให้ด้วย อะไรที่เคยอยากได้ในอดีต เคยเสียใจและผิดหวัง พอจะได้สิ่งที่เคยอยากได้นั้น ณ เวลานี้เป็นต้นไป จะถูกบวกเพิ่มไปให้ด้วย เอาพวกนี้ไปด้วย อะไรแบบนี้นะคะ ได้สิ่งเหล่านี้ ได้การ พัฒนาขึ้นมาจากสิ่งที่เคยอยากได้อะจะมีภาวะของการได้รับไปมากกว่าเดิมแน่นอน ได้รับไปแบบเปอร์เซ็นต์ของความหอมหวานของสิ่งที่เคยอยากได้จะได้ไปมากกว่าเดิมอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เพราะว่าวันนี้เอฟแบบพูดไปแบบจะไม่สาธยาย แต่จะเอารางวัลไป ล้วนๆเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงินความรักนะคะ ครบถ้วนเลยสุขภาพ การงานการเงินความรักและสุขภาพนะคะ ทุกอย่างเลยแหละ เพราะว่า7ถ้วยนี่แปลว่าสิ่งที่มากกว่าอุ้ยมด <laughs> เนี่ยมดรสชาติที่หอมหวานมากกว่าเห็นไหมคะ มาจริงๆด้วยนะคะ คุณจะได้ความรักในช่วงเวลาที่คุณ ถูกรักได้มากกว่าเดิมซะอีก ถูกดูแลได้มากกว่าเดิมซะอีก คุณจะได้รับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ในเวลาที่คุณบริหารจัดการและขยับขยายเป็นแล้ว แล้วก็จะเป็นผู้ที่ ใช้ช่วงเวลาที่ผ่านมาเรียนรู้เส้นทางของการเจอขีดจำกัด ข้อจำกัด เรียนรู้เส้นทางของการ เจอกับ ผลในทางที่ ทำให้คุณได้รับว่าโอ้ พลังงานนี้ตัวเองจะต้องไม่แบกรับเรื่องราวเหล่านี้เป็นภาระที่เกินไปคุณจะต้องเรียนรู้ให้ครบถ้วนแล้วจึงถึงเวลาที่จะเสพเสวยผลลัพธ์อันหอมหวานเสวยความสุขนั่นเองนะคะ มาดูต่อค่ะ ไพ่ออกมาบอกดีแน่นอนนะคะ คุณจะถูกรับขวัญเรียกขวัญและได้รับสิ่งที่ นอกเหนือจากสิ่งที่เคยอยากได้ คุณจะถูกเพิ่มพูนให้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นความรักก็ความรักที่มากกว่าเดิมนะคะ เป็นความรักที่จริง ที่จริงแท้ เป็นความรักที่อุทิศตน ถ้าเป็นเรื่องของงานก็จะเป็นการงานที่จะพารุ่งเรืองและก็มั่นคง เพราะว่าคุณถูกฝึก คุณทำซ้ำจนต้องทำชำนาญมากกว่าเดิมเพื่อเข้าสู่กระแสที่ไร้คู่แข่งหรือกระแสที่ไม่จำเป็นที่จะต้องตระหนกเลยว่าตัวเองจะรุ่งเรืองไหม เพราะว่ามันจะ การันตีอยู่แล้วว่าคุณจะมีศักยภาพที่สามารถรุ่งเรืองได้ เพราะว่าคุณถูก บีบให้ทำซ้ำจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วเรื่องของเงินด้วย คุณเรียนรู้เรื่องราวที่หลากหลายในเส้นทางของการใช้เงินผิดประเภท และมีปมทางการเงินจนไร้ซึ่งเงินเก็บหรือดึงดูดอาการแบกรับภาระอะไรมากเกินไป แล้วต้องเรียนรู้ให้ครบเพื่อที่จะมั่งคั่งและก็ร่ำรวยอย่างแท้จริงไพ่ของความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์แล้วดูสิคะ ได้ทุกอย่างดังใจปรารถนา The Devil The Devil นะคะ เป็นผู้ที่ มีอิทธิพล ในแรงดึงดูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคุณจะดึงดูดทุกสิ่งที่ตัวเองต้องการ คุณจะได้รับทุกอย่างที่ตัวเองต้องการและเป็นภาวะที่ว่า The Devil นั้นเป็นภาวะของคนที่ หมายมั่นที่จะต้อง ไปสู่จุดที่ได้รับอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่าผู้อื่น ถ้าหากว่าคุณต้องการเกี่ยวกับเรื่องของความรุ่งโรจน์ในทางการงานนะคะ คุณจะถูกพาไปเจอกับอุปสรรคที่มากมาย หลายอย่างในแบบที่ผู้อื่นไม่เคยสัมผัสถึง เพื่อที่ว่าคุณจะครองภาวะของผู้เจริญเติบโตและภูมิใจ ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของการเงิน คุณจะมีทรัพยากรที่ต้องได้มากกว่าผู้อื่นนะคะ ที่ต้องทำได้หลายเท่ามากกว่าผู้อื่น คุณจะต้องถูกพาไปเรียนรู้อะไรที่มันเป็นหลักเกณฑ์ทางข้อจำกัดเพื่อให้ตัวเองเจอหลายๆด้านขององค์ประกอบ แล้วก็จะได้วางกรอบวางระเบียบใหม่ของการใช้ชีวิตจากนี้ไป เหมือนกันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่จากนี้ไป ทุกอย่างจะไม่มีอะไรที่พาคุณแบบถอยหลังหรือตกต่ำเลย และเรื่องของความรักนะคะ ด้วยว่าคุณจะได้รับความรักอัน intense ลึกซึ้งเสน่หาเป็นความรักที่ไม่ใช่แค่เป็นเพียงเพื่อนกัน แต่จะเป็นความรักที่เย้ายวนใจเสน่หา มันอันตรายในเรื่องของการถ้าหากยังไม่ได้เติบโตทางภาวะจิตใจภายใน ความรักที่เสน่หาและ intense อาจจะเข้มข้นจนกลายเป็น toxic เพราะฉะนั้นคุณจะได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะ เพื่อครองภาวะรักสุดเสน่หานี้ได้ ครองใจกันและกันโดยที่ไม่กลายเป็นพิษไปอ่ะนะคะ นะดูเพิ่มค่ะ ถ้าอยากบอกให้คุณรู้ว่าคุณกำลังจะได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางใหม่ๆ ที่มีชีวิตชีวาเร็วๆนี้รอยยิ้มจะปรากฏบนใบหน้าของคุณมากมายนะคะ อุ๊ยตรวจเจอว่ากำลังมีน้อง โอ้ ยินดีด้วยนะคะ แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ ยินดีด้วยนะคะ คุณแล้วก็ทุกท่านนะคะ แสดงว่าเนี่ยการเริ่มต้นใหม่กำลังจะมาถึงจริง ๆ ไม่ว่าจะอุ๊ยขออภัยค่ะชนกล้องการเริ่มต้นใหม่กำลังจะเกิดขึ้นจริง ๆ และเป็นการเริ่มต้นชีวิตที่พาคุณเข้าสู่ความมีรอยยิ้มนะคะ ความมีปิตินะคะ ตลอดเลยที่บนใบหน้าของคุณจะยิ้มไม่หุบนะคะ ตลอดเลยที่ใบหน้าของคุณจะแบบ เป็นผู้ที่มีรอยยิ้มประดับอยู่ตลอดนะคะสี่เหรียญไพ่เศรษฐีออกมาแล้วนะคะสี่เหรียญนะคะ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ที่ตั้งกล้องของเอฟก็จะเป็นแบบอัตโนมือหน่อยนะคะเอฟเอาขาเหยียบ <laughs> เอฟเฉลยว่าเอฟเอาขาเหยียบไว้เพื่อไม่ให้กล้องสั่นนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะทำงานร่วมกับองค์ประกอบทุกอย่างเลย ชาวเราทุกท่านที่ฟังอยู่ ชาวเราทุกท่านที่ฟังอยู่นะคะไพ่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ออกมา พูดถึงเรื่องของรายได้ พูดถึงเรื่องของความมั่งคั่ง พูดถึงเรื่องของภาวะของความอุดมสมบูรณ์ คุณไม่ได้ด้อยกว่าผู้ใดอย่างแน่นอน แถมคุณจะเป็นผู้ที่อยู่ในจุดสูง ภูผาแห่งความอุดมสมบูรณ์ คุณที่สุด คุณจะเป็นที่สุดของ หมู่บ้าน <laughs> คุณจะเป็นที่สุดของวงตระกูลของคุณเลย ที่เป็นคนที่ เคยทำมาหาได้ขนาดนี้นะคะ เคยเป็นผู้ที่บุกเบิกเส้นทางที่ดึงให้แบบชะตาชีวิตของตัวเองหลุดพ้นออกจากความลำบากและจะเจริญรุ่งเรืองไปได้ตลอดไปนะคะ คุณเตรียมรับเอาเลยทรัพยากรที่โลกนี้จะมอบให้นะคะ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์มา ไพ่อยากบอกอะไรกับเราอีกคะ ไพ่ต้องการบอกว่า8ถ้วย 8ถ้วยคือการเปลี่ยนแปลง คือการออกจาก comfort zone แล้วก็มีไพ่ The Tower กระทันหัน การออกมาจากโซนลำบาก โซนที่ไม่ใช่ตัวของตัวเอง หรือว่าการออกมาจากจุดที่คุณรู้สึกเคว้งคว้าง เร็วๆนี้เตรียมตัวรับพลังงานที่ดีๆได้เลย 6ถ้วยนะคะ ท่านใดก็ตามที่รู้สึกว่าที่ที่ตัวเองอยู่ไม่ใช่ comfort zone หรือเป็นสถานการณ์ที่ เป็นสถานการณ์ที่ต่อให้มันเป็น comfort zone มันเป็นสถานการณ์ที่รู้สึกเหมือนกับ ไม่มีอะไรที่น่ากังวล แต่ลึกๆใจของคุณรู้ว่า ลึกๆแล้วใจของคุณรู้ว่าคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ หรือคุณ รู้สึกว่านี่ไม่ใช่งานของคุณ นี่ไม่ใช่ธุระของคุณ นี่ไม่ใช่สิ่ง ที่คุณ ปรารถนาหรือว่าเป็นภาวะของความรู้สึกลึกๆว่ากดดันอึดอัด คุณกำลังจะได้ออกจากจุดนี้เพื่อเข้าสู่จุดที่คุณจะได้ผูกมัดระยะยาวนะคะ เป็นความสุขระยะยาว เป็นความชื่นบานระยะยาวนะคะ คุณกำลังจะได้ออกจากช่วงเวลาที่แบบเป็นด่านเคราะห์แล้วนะคะ นี่ด่านเคราะห์ การออกมาจากจุดไหน ออกมาจากด่านเคราะห์ หรืออาจจะออกมาจาก comfort zone ก็ได้นะคะ เพราะบางคนบางท่านไม่ได้เจอด่านเคราะห์ แค่ไม่ได้ดั่งใจทุกอย่างแต่ชีวิตปลอดภัย ชีวิตสบายใจ ชีวิตสุขสบาย ชีวิตสุขสบายแต่อึดอัด ชีวิตมีทุกอย่าง แต่รู้สึก ไม่ค่อยเบิกบาน ไม่ค่อยแจ่มใส เป็นเช่นนั้นก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าคุณเจออะไรอยู่ บางท่านก็เจอด่านเคราะห์ใหญ่ไปเลย คุณจบสิ้นเส้นทางที่จะต้องเรียนรู้ด่านเคราะห์อะไรเหล่านั้นแล้ว แล้วจะเข้าสู่การลงเอยลงหลักปักฐานระยะยาวกับความสุขนะคะ ช่วงเวลาที่เบิกบาน ช่วงเวลาที่เบิกบาน ช่วงเวลาที่อุดมสมบูรณ์ ช่วงเวลาที่แจ่มใสนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่พาไปสู่โชคชะตาที่ดี สมดุลนะคะ และเป็นภาวะที่ฟ้าดินสงบใสสำหรับคุณ คุณจะไม่เจอความเคว้งคว้างและมรสุมอีกแล้วนะคะ อุ้ยสวยจังเลย The Empress นะคะ The Empress ค่ะ อุ้ยชนกล้องอีกแล้ว ขออภัยนะคะ หนึ่งถ้วยใต้สำรับ แล้วก็ Justice ชีวิตที่แท้จริง The Sun The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับ และไพ่ที่รวยที่สุดของสำรับมาเลยนะคะหนึ่งเหรียญการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นเข้าสู่ช่วงเวลาที่ร่ำรวยที่สุดเลยกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว และสงครามนี้คุณคือผู้พิชิตนะคะ การเริ่มต้นใหม่ในชีวิตกำลังจะมาถึงภายใน 6 เดือนนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆหนึ่งเหรียญนกน้อยเตรียมตัว บินออกจากรังได้เลยนะคะหรือว่าการลงหลักปักฐานในสถานการณ์ใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ เส้นทางที่แท้จริงกำลังปรากฏแล้ว และเป็นเส้นทางที่มีความสุขที่สุด เป็นชะตาชีวิต เป็นช่วงชะตาชีวิตที่สดใสนะคะ เป็นช่วงที่เป็นสิริมงคลของชีวิต เป็นช่วงศิวิไลของชีวิตนะคะ ถึงเวลาแล้วที่จะรับ ภาวะของ ผู้ดำรงอยู่ด้วยความสุขด้วยความสำราญ ถึงเวลาแล้วนะคะที่จะเปิดเส้นทางของการสร้างวาสนาที่แท้จริงของตัวเอง ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ไพ่อยากบอกให้คุณรู้ว่า บางครั้งบางทีคุณต้องอนุญาตให้ตัวเองเชื่อมั่น หรือว่าอนุญาตให้ตัวเองถูกปลอบประโลม อนุญาตให้ตัวเอง อนุญาตให้ตัวเอง เมตตาต่อตัวเองนะคะ และ มีภาวะอะไรบางอย่าง มีภาวะอะไรบางอย่างของ ทุกท่านที่ฟังอยู่ ที่ อาจจะเสียสละช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งนะคะ เสียเวลาไปช่วงหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่ตลอดไป เพื่อที่จะเข้าใจ เรื่องราวใดๆ แล้วก็ผ่านด่านเคราะห์เจอด่านทุกข์ให้เข้มข้นกว่าปกติสักหน่อย เพราะว่ามันจะมีช่วงเวลาที่ พื้นโลกหรือว่าภาคพื้นโลกเนี่ยจะเจอกับ สถานการณ์อันเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ แล้วคุณก็พร่องถ่ายทุกเคราะห์หรือความทุกข์เคราะห์นะคะ ความอึดอัดใดๆ ไปให้มากกว่าผู้อื่น เพื่อที่จะเข้าสู่กระแสความสุขในช่วงเวลาที่ผู้อื่นอาจจะเจอเรื่องยาก คุณกลับมีด้านที่สลับกัน มาเป็นผู้ที่ครองชีวิตด้วยความง่ายดาย มาเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จด้วยความง่ายดาย มาเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่ง และมีรอยยิ้มประดับชีวิตอยู่ตลอดเวลานะคะ ทุกสุขเป็นเรื่องธรรมดา แต่คุณจะเป็นคนที่คลายทุกข์ได้เร็ว บำรุงสุขได้มากนะคะ เรื่องราวนี้จะต้องเกิดกับคุณเพื่อสิ่งที่ดี เพื่อสิ่งที่เป็นมงคล เพื่อเส้นทางอันเป็นมงคลของชีวิตนะคะ เป็นความรู้อันประเสริฐที่ถูกวางแผนเอาไว้แล้วนะคะ ชาวเราทุกท่านที่ฟังอยู่ มีเกณฑ์ของภาวะ มีเกณฑ์ของภาวะที่รู้เท่าทันโชคชะตานะคะ Wheel of Fortune รู้เท่าทันโชคชะตา และจะอาจจะเป็นภาวะต่อเนื่องที่เข้าใจว่าหลายๆคนยามที่เจอกับพลังงานที่เป็นช่วงเบิกบาน เป็นช่วงแจ่มใส เป็นช่วงที่ไร้มรสุม เป็นช่วงที่ไร้วิกฤตแห่งสังคม อาจจะทุกอย่างอาจจะเป็นได้ดีได้ เป็นไปด้วยดีได้ เพราะว่าตัวเองไม่เคยสัมผัสกับภาวะทุกข์ร้อน แล้วก็เลยคิดว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ดี แต่ตัวคุณจะรับเอาภาวะทุกข์ร้อนในช่วงเวลาที่เขาเหล่านั้นอาจจะไม่เคยฝึกการสร้างอาการพาตัวเองคลายทุกข์ พาตัวเองคลายความกังวลให้เป็นนะคะ อยู่กับทุกข์ แล้วก็อยู่ในจุดที่ไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้ดั่งหวัง เพื่อที่พอเข้ากระแสที่แบบทุกๆคนควบคุมสติได้ยาก และอยู่บนจุดที่เสี่ยงต่อการจิตถูกแทรกด้วยภาวะพิษ คุณจะไม่เจอเลย ไม่โดนเลย ไม่เจอไม่โดน แล้วยิ่งคุณเติบโตไปเรื่อยๆจากนี้ไป คุณจะยิ่งรู้สึกเลยว่าอะไรที่เคยโทสะอันแรงกล้า อะไรที่เป็นภาวะโลภ โลภะอันแรงกล้า คุณอาศัยใช้สิ่งนั้นอาศัยในการจัดการเรื่องราวต่างๆ คุณรู้สึกได้ คุณไม่จำกัดความรู้สึกของตัวเอง คุณสามารถรู้สึกได้ แต่คุณใช้อย่างเป็นประโยชน์ เมื่อโกรธก็คือจะใช้เพื่อไม่ให้ถูกล้ำเส้น แต่ไม่ได้ใช้เพื่อปะทะ ใช้เพื่อเกิดวิวาท ใช้เพื่อเกิดการโจมตีร้ายแรง แต่ใช้เพื่อสมควรโกรธในจุดที่ควรโกรธ เรื่องที่ควรไม่ให้ถูกล้ำเส้น เรื่องที่ควรไม่ถูกเอาเปรียบ และใช้อย่างรู้วิธีการโดยไม่แรงไม่ร้ายนะคะ ไม่ปะทะเดือดนะคะ และถ้าเกิดว่าโลภะก็ใช้ในการสร้างสรรค์ความปรารถนาที่จะมีจะเป็น ใช้ในการดึงเอาเรื่องราวทรัพยากรมั่งคั่งที่จะก่อกำเนิดความสุขสบายทั้งกายทั้งใจทั้งตัวเองผู้เป็นและผู้เป็นที่รักและครอบครัวนะคะ และได้กตัญญูรู้คุณ สิ่งเหล่านี้คุณจะได้ใช้ แต่เมื่อใดก็ตามที่ control ที่ความ control ของคุณจับความรู้สึกได้ว่าอันนี้มากจนคุณจะทุกข์ อันนี้มากจนคุณจะไปแบบนั่งรู้สึกเปรียบเทียบกับผู้อื่น คุณจะคลายลงได้ อาการเหมือน เริ่มต้นที่เอฟอ่านไปว่าความรักก็เช่นกันที่ intense ทุกอย่างเลยนะคะ แม้แต่กระทั่งความรักก็เหมือนกัน อะไรก็ตามที่มันเป็นภาวะแรงกล้า และคุณจะต้องได้รับ และได้รับจริง ๆ ภาวะแรงกล้าที่คุณจะต้องได้รับ คุณจะต้องเรียนรู้หลักเกณฑ์ในการไม่ได้ แล้วอยู่กับภาวะเหล่านี้มากมาย เพื่อฟื้นฟูพลังทรัพยากรทางความรู้และประสบการณ์ เมื่อประสบการณ์ของคุณถึง เอาไปเลยนะคะ พูดไปแล้วก็ขนลุกนะคะ เอาไปเลยความสุขที่ท่วมท้น และความมั่งคั่งรุ่งเรืองตลอดช่วงชีวิต จากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณรับทรัพย์รับโชคนะคะ ไม่ขาดสายอย่างแน่นอนนะคะ 21 นาที 21 วินาทีจบแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ได้เวลาแล้วนะคะ นี่คือภาวะของผู้เจริญนะคะ ผู้มั่งคั่งนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่เสริมซิ ไพ่จะบอกเล่าอย่างไรในสิ่งที่เอฟอ่านไปนะคะ อุ๊ย The Emperor พี่ๆเพื่อนๆยืนยันพลังงานนะคะ ไพ่คู่ขึ้นมาเลย ยืนยันพลังงาน ยืนยันเรื่องราวนะคะ Three of Wands อนาคตที่สดใสกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว การเดินทางนะคะ สู่อนาคตที่หอมหวานละมุนละไมและได้พักผ่อนหย่อนใจระหว่างทางนะคะ เตรียมรับได้เลย โอ้ อันนี้คือคล้ายๆพระเจ้าตากเลยนะคะ King of Swords แล้วก็ 1 ดาบออกมาหมดแล้วยกเว้น 1 ไม้เท้าเท่านั้น 1 เหรียญ 1 ถ้วย 1 ดาบ ชัดเจนในสิ่งที่เอฟอ่านไป ยืนยันทุกประการนะคะ ชัดเจนเลย ชาวเราทุกท่านนะคะไพ่อยากบอกอะไร อนาคตต้องมีเสบียง เสบียงทางความรู้ความสามารถนี่แหละนะคะ ความรู้อันประเสริฐที่ได้รับมาจะเป็นพลังงานที่คุ้มครองป้องกันภัยในทุกๆสถานการณ์นะคะ คุณจะมีเรื่องราวที่ต้องบริหารอีกมาก มันจะมีภาวะของ อาจจะไม่ใช่สงครามในภายในบ้านเราหรอก เป็นสงครามภายนอก แต่มันก็จะมีเรื่องราวอะไรมากมายที่โดนผลกระทบไปด้วย แต่ว่าชาวเราที่อยู่ในแผ่นดินในพื้นที่นี้ในภูมิภาคนี้ตั้งรับได้เลย มันเหมือนกับที่มีข่าวว่าจะเผาเกิดเรื่องราวเผาจริง บางคนโดนจริงๆ ไฟนั้นน่ะ แต่บางท่านก็ไม่โดนอะไรเลย กลับเป็นชะตาชีวิตที่รุ่งเรืองและพุ่งทะยาน กลับเป็นชะตาชีวิตที่เหนือกว่าผู้ใดโดยแปลกประหลาดมาก10เหรียญนะคะ Wheel of Fortune อยู่ที่ใดก็เจริญอยู่ที่ใดก็พลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสแห่งความมั่งคั่งนะคะ ปู่โสมเนี่ย พลังงานของทรัพย์ทางโลกจะไหลมาสู่คุณ จะเอื้อมาถึงคุณนะคะ จะเอื้อมาถึงชาวเรานะคะ รับเอาภาวะนี้ไปแล้วจะเป็น และจะเป็นภาวะของนักรบหญิงนักรบชายที่ไม่ใช่นักรบจริงๆอาชีพนั้นจริงๆนะคะแต่แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆอาจจะมีอาชีพนี้จริงๆก็ได้ก็คือเป็นภาวะของนักรบหญิงนักรบชายที่จะทลายด่านว่ามีผู้ที่ทานทนไม่ได้ต่อภาวะเหล่านี้ต่อสถานการณ์เหล่านี้แต่คุณกลับเป็นภาวะของความหวังอ่ะให้โลกเห็นเป็นความหวังว่ายืนหยัดอยู่ได้และจะสร้างความเจริญแม้ว่าจะท่ามกลางสถานการณ์ใดๆก็ตามนะคะนี่แหละคือเรื่องราวที่ไพ่อยากบอกให้คุณรู้ว่าสถานการณ์ของคุณจะมีแต่รุ่งเรืองไปข้างหน้าไม่มีภาวะขาดแคลนเลยใบเดียวเท่านั้นที่เป็นห้าถ้วยที่แปลว่าอดีตที่ผ่านพ้นแล้วอดีตที่ผ่านพ้นแล้วนะคะสถานการณ์ความไม่ได้ดั่งใจที่ผ่านพ้นแล้วนะคะก็เพื่อให้คุณได้รับอะไรเพื่อประคองชะตาของตนได้และประคองชะตาของผู้คนรอบข้างที่สำคัญอย่างยิ่งในชีวิตของคุณและถ่ายเทสร้างโครงข่ายโยงต่อเนื่องเยื้องต่อเนื่องไปนะคะกับผู้อื่นเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่จุด ศิวิไล <laughs> ก้าวเข้าสู่จุดรุ่งเรืองและไพ่ออกมาก็คือรุ่งเรืองมากนะคะจบแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะคะรับเอาภาวะเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ผู้เจริญและจะเป็นคนที่ถ่ายทอดภาวะนี้ไปให้แบบชนรุ่นหลังยุวชนรุ่นหลังได้ด้วยนะคะนี่คือจักรพรรดิจักรพรรดินีนะคะภาวะของผู้ที่จะได้รับทั้งความรักที่อุดมสมบูรณ์นะคะทั้งความรักที่อุทิศตนได้รับทั้งตำแหน่งนะคะลาภยศสรรเสริญหรือว่าใครที่ไม่ได้ไปสายตำแหน่งก็ไปสายความมั่งคั่งนะคะหรือทุกด้านเลยถ้าใครมาเพื่อทำอะไรก็ได้ในทุกๆด้านนะคะ190ยืนยันพลังงานนะคะพี่ๆเพื่อนๆจบแล้วค่ะสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาว ผู้เจริญผู้มั่งคั่งทุกท่านเท่านี้นะคะขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนมีความสุขในชีวิตรับเอาความสุขและความสมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยและความรักที่จะได้ลงเอยนี้เป็นความรักที่จะอยู่ด้วยกันจนแบบผมหงอกขาวไปด้วยกันถ้าจะได้ลงหลักปักฐานครั้งนี้คือรับขวัญกันและกันเนิ่นนานตลอดชีวิตเลยชะตาชีวิตที่เหลืออยู่ก็คือเคียงข้างกันอย่างแท้จริงนะคะจบแล้วค่ะสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านเท่านี้นะคะขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนมีความสุขในชีวิตมีความสุขในความรักความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะสมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะมั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืนสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงแจ่มใสเบิกบานสมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยนอนหลับฝันดีมีตังใช้เบิกบานและแจ่มใสมีความรักอยู่เต็มหัวใจรู้ว่าตัวเองเป็นที่รักความรักปกป้องคุ้มครองนะคะขอบพระคุณมากๆเลยสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะพี่ๆเพื่อนๆ